สวัสดีค่ะ วันนี้ลินพามาชมโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ หมู่บ้านกาญจนาลักษณ์เทพศิรินทร์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างถนนบรมราชชนนีกับถนนนครอินทร์นะคะ ซึ่งโครงการที่นี่นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว ซึ่งอยู่ใน ซอยที่ค่อนข้างสงบนะคะ แล้วก็การเดินทางเนี่ยสามารถจะเข้าออกได้ถึง 2 ช่วงด้วยกันนะคะ ที่ลินยืนอยู่ตรงนี้เป็นช่วงที่เข้าทางซอยอัจฉริยะพัฒนานะคะ ผ่านทางโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ ถ้าดูจากแผนที่ประกอบนะคะ เราจะเห็นเลยนะคะว่าแถวนี้เนี่ยรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตลาดนะคะ แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าอย่างเช่นว่า Homework Home Pro นะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Walk หรือ Central ต่างๆนะคะ แล้วก็การจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปโรงพยาบาลสะดวกมากมาย จริงๆ ตรงนี้เราสามารถจะขึ้นลงทางด่วนได้ง่ายมากเลยนะคะ ออกจากตรงช่วงวงแหวนตรงนี้นิดเดียวก็จะถึงทางด่วน จะเป็นจุดเชื่อมที่เราสามารถจะเดินทางเข้าในตัวเมืองทางฝั่งสาทรก็ได้ หรือจากจุดนี้เราสามารถจะเข้า ในตัวเมืองทางฝั่งจะไปทางฝั่งธน ก็ง่าย จะไปทางฝั่งนนทบุรีก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ในโครงการนะคะลินมีบ้านเดี่ยวอยู่หลังหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่ใหม่ไม่เคยอยู่จริงๆเลยค่ะ เนื้อที่ 64 ตารางวา ในตัวบ้านนะคะเขาปลูกสร้างบ้านน้อยๆเอาไว้อยู่หลังหนึ่ง บ้านใหม่จริงๆเลยค่ะลินเข้ามาสำรวจแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในตัวบ้านข้างใน ในหมู่บ้านนี้นะคะยังจะมีตัวเป็น sport complex ไว้ด้วยนะคะ ลูกบ้านสามารถจะเข้าไปใช้สอยตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในตัวบ้านเลยดีกว่านะคะ หน้าบ้านที่ลินยืนอยู่นี้ล่ะค่ะ เป็นบ้านหลังริมด้านในเลยนะคะ ได้ความสงบเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ พื้นที่ 64 ตารางวาเลยนะคะ ข้างในมีทั้งหมดชั้นบน 3 ห้องนอนค่ะ ด้านล่างในตัวบ้านจะมีอีกห้องหนึ่งนะคะ สามารถใช้เป็นห้องนอนก็ได้ หรือจะเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ โถงรับแขกกว้างพอสมควรเลยค่ะ ด้านล่างมี 1 ห้องน้ำนะคะ ด้านบนมี 2 ห้องน้ำค่ะ ในห้องนอน master มีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ พื้นชั้นล่างเป็นแกรนิโต้นะคะ ชั้นบนเป็นลามิเนตค่ะ สภาพบ้านใหม่เอี่ยมยังไม่เคยมีใครเข้ามาอยู่เลยค่ะโรงรถเนี่ยนะคะได้ต่อเติมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะมีการต่อเป็นเคาน์เตอร์ครัว เป็นเคาน์เตอร์ปูนเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ ได้มีการต่อเติมค่ะ เป็นบ้านเล็กๆ เอาไว้อยู่หลังด้านฝั่งนี้ไว้ อีกหลังหนึ่งนะคะ สามารถจะใช้ไว้เป็นเรือนรับรองนะคะ ก็ได้แล้วก็ในตัวบ้านเนี่ยตรงนี้จะมีการต่อเป็นห้องน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมเนี่ยจริงๆตามแปลนของโครงการมัน 168 ตารางเมตรนะคะ แต่มีการต่อเติมเพิ่ม แล้วก็ในครัวส่วนต่างๆเนี่ยลินกะไว้ประมาณน่าจะ 200 กว่าตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวยังไงลินพาเข้าไปชมในตัวบ้านพร้อมกับดูวิดีโอเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ หน้าบ้านนะคะ โรงรถที่ต่อเติมแล้วสามารถจอดรถได้2คันสบายๆเลยค่ะ มุมมองของที่จอดรถนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนโถงรับแขกค่ะ มีประตูที่ออกไปด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนด้านบนนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ มีห้องน้ำอยู่ในตัว แล้วก็มีระเบียงที่เดินออกไปด้านนอกรับลมได้ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นห้องนอน2ค่ะ กว้างขวางค่ะ ส่วนนี้เป็นห้องนอน3ค่ะ กว้างขวางพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนด้านบนค่ะ อันนี้โถงบันไดนะคะ กว้างขวางค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ส่วนนี้เป็นห้องชั้นล่างนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ มุมมองหลายๆมุมมองนะคะ จากโถงรับแขกค่ะ กว้างจริงๆเลยค่ะ แล้วลินขอบอกเลยค่ะว่าใหม่มากเลย เจ้าของไม่เคยอยู่จริงๆเลยค่ะอันนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมเพิ่มเป็นเรือนรับรองนะคะ นี่เป็นห้องน้ำของเรือนรับรองค่ะ ส่วนนี้เป็นด้านข้างนะคะ ที่เขาต่อเติมเอาไว้ค่ะ
ค่ะ คลิปปิดท้ายของลินนะคะ ลินมาถ่ายทำที่อีกทางออกอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งด้านหลังของลินเนี่ยค่ะ จะเป็นถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ซึ่งเป็นอีกทางออกหนึ่งของหมู่บ้านค่ะ ยังไงถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อลินได้ตามข้อมูลที่ลินขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ ลินขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจคลิปต่างๆของลินกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามได้ค่ะ วันนี้ลินลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ